สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ โอ้โห ดูลูกสาวสิคะ ชุดนี้นะคะ เซตที่สองนะคะของการถ่าย เอ็ม วี เพลงเกาะเสม็ดเข็ดฮักนะคะ เป็นชุดที่สองนะคะ ซึ่งถ่ายทำเวลาก็มืดแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เกาะเสม็ดนะคะ มีเสียงร้องเสียงคลื่นนะคะ เสียงร้องเพราะๆผสมกับเสียงคลื่นนะคะ บอกเลยนะคะว่าฟินมากๆเลยนะคะ ดูเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ไทยมุงแล้วนะคะ เป็นต่างชาติมุงนะคะ ฝรั่งเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเกาะเสม็ดเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆอยู่แล้วนะคะ ฝรั่งจะชอบไปพักผ่อนกันมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันที่อีหลาของเราไปถ่ายทำนี่คือตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะคะ เป็นวันพักผ่อนของหลายๆคนนะคะ ชาวต่างชาติมาดูเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพลงสไตล์หมอลำนะคะ หมอลำแล้วก็มีกลิ่นไอของฮาวายนะคะ แล้วก็ชุดสวยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงสวยๆหุ่นดีๆ น่ารักน่ารัก เต้นก็เก่งนะคะ น้ำเสียงก็ไพเราะนะคะ เนื้อเพลงก็ไม่ต้องบอกเลยนะคะ เนื้อเพลงก็เลิศมากๆเลยนะคะ เต็มสิบให้ร้อยเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครไม่หลงเสน่ห์ไม่เดินเข้ามาดูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ เป็นเพลงที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ รับรองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอสตูมนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เป๊ะเวอร์มากๆเลยนะคะ เพลงนี้ ซึ่งเมื่อเช้านะคะก็ถ่ายทำในชุดสีเขียวนะคะ ชุดนั้นก็สวยนะคะ สวยมากๆเหมือนกัน ส่วนชุดนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เอาง่ายๆนะคะ คนสวยใส่ชุดไหนก็สวยทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกสาวของเราสวยอยู่แล้วนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้ปังมากๆเลยนะคะ แล้วก็รับรองนะคะว่าดังถึงดังไกลถึงต่างประเทศแน่นอนเลยนะคะ ฝรั่งมาถ่ายคลิปอีหลาของเราเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนให้กำลังใจน้องนะคะ เชียร์แล้วก็ตบมือให้กำลังใจน้องนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าอีหลาของเราสู้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันแดดร้อนมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือถ่ายทำไม่หยุดเลยนะคะ จนถึงช่วงเย็นนะคะ น้องสู้งานมากๆเลยนะคะ พี่ๆแดนเซอร์ทั้งสี่คนก็เก่งกันมากๆเลยนะคะ ยกทีมเลยนะคะ ทั้งตากล้องทั้งทีม costume นะคะ แล้วก็คนที่ดูแลน้องนะคะ พี่ชัดกับพี่หยกก็มาด้วยนะคะ มาคอยดูแล แล้วก็ take care น้องนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะได้พระเอกก็คือหนุ่มเวฟนะคะ มาเป็นพระเอกให้อีหลาของเรานะคะ เป็นพระเอก เอ็ม วี ในเพลงใจแต่งของอีหลานะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาคแรกนะคะ แล้วก็ได้น้องหมิวเก๋ไก๋มาร่วมแสดงด้วยนะคะ ซึ่งน้องหมิวเองก็เป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ช่วงตอนกลางวันก็คอย take care น้องนะคะ ถือร่มให้น้องนะคะ กลัวน้องจะร้อนแล้วก็ไม่สบายได้นะคะ ซึ่งร้อนจริงๆเลยนะคะ ตอนกลางวันนะคะ นี่นะคะพอจบ เพลงนะคะ ก็มีเสียงเชียร์เสียงปรบมือให้กำลังใจนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ฝรั่งเขาก็มีน้ำใจนะคะ รู้จักธรรมเนียม แบบคนไทยๆของเรานะคะ ก็คือปรบมือให้กำลังใจนะคะ นี่นะคะวิวพอตอนกลางคืนนะคะ สวยมากๆนะคะ นี่ก็พี่หมิวเก๋ไก๋นะคะ น้องก็มาช่วย take care ดูแลอีหลายูกินะคะ แล้วก็ร่วมแสดง เอ็ม วี ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือดูแลใส่ใจอีหลาดีมากๆเลยนะคะ คนมาดูเยอะมากจริงๆเลยนะคะ นี่ขนาดค่ำมืดแล้วนะคะ ก็ยังไม่ถอยห่างนะคะ ยังมายืนดูยืนเชียร์ให้กำลังใจนะคะ ก็ธรรมดานะคะ แอดเองแอดก็คงจะไม่ยอมทิ้งหนีห่างไปไหนนะคะ เพลงก็เพราะคนก็สวย ท่าเต้นก็เลิศขนาดนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าดูจนยกกองหนีเลยละค่ะ ถ้าเป็นแอดนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าถ่ายทำ เอ็ม วี เสร็จนะคะ ก็จะลงในช่อง ของ YouTube นะคะ ไหทองคำเรคคอร์ดนะคะ ทุกคนสามารถไปให้กำลังใจน้อง แล้วก็ค่ายไหทองคำได้นะคะ ไปช่วยกันปั่นวิวน้องนะคะ ปั่นวิวให้น้องนะคะ ให้ดังเปรี้ยงๆเลยนะคะ คลิป เอ่อ เพลงนี้นะคะ เกาะเสม็ดเข็ดฮักนะคะ ให้ได้ สองสามร้อย ล้านวิวเลยนะคะ ซึ่งแอดก็มั่นใจว่าถึงแน่นอนนะคะ เพลงเพราะมากๆเลยนะคะ แค่เปิดฟังทุกวันก็มีความสุขมากๆแล้วนะคะ เป็นเพลงที่ให้พลังบวกนะคะ สนุกสนานนะคะ ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ ไม่แน่นะคะ ก็คือสามารถเอาไปสอนเด็กๆได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเพลงมันเป็นจังหวะฮาวายนะคะ แล้วก็เต้นระบำได้แบบสนุกสนานนะคะ เด็กๆคงจะชอบมากเลยนะคะ ทั้งเด็กๆทั้งแม่ๆ แล้วก็พี่ๆที่เต้นหน้าฮ้านนะคะ ชอบมากๆแน่ๆเลยนะคะ เพลงนี้ เป็นขวัญใจของชาวสายหมอลำนะคะ หมอลำลูกทุ่งอินดี้นะคะ อีหล่าของเรามาครบจบจริงๆเลยนะคะ น้องยูกิเก่งมากๆเลยนะคะ น้องได้ทุกแนวจริงๆเลยนะคะ ยอมรับเลยนะคะ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ ของวงการหมอลำลูกทุ่งอินดี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆ ภาพสวยๆ จากนายห้างประจักษ์ชัยนะคะ ที่สละเวลานะคะ ไลฟ์สดให้พวกเราได้ชมกันนะคะ แอดก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ และก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ที่ดีตลอดมานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ